อร่อยด้วยค่ะ สามชั้นทอดน้ำปลาเราเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ขอจบ ทอดสามชั้นก็ดีอย่างเราได้น้ำมันจากสามชั้นด้วยนะคะ สามชั้นทอดน้ำปลากินกับข้าวสวย หรือข้าวเหนียวก็อร่อยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาเข้าครัวอีกแล้วนะคะ ได้เมนูสามชั้นทอดน้ำปลาค่ะ สามชั้นเราก็หมักเรียบร้อย เข้ากันมากเลยค่ะ ตอนนี้สามชั้นเราเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วนะคะ เข้ากันมากเลยค่ะ อร่อยด้วยค่ะ แค่นี้ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ เราจะใส่แป้งทอดกรอบไปนิดนึงนะคะ อร่อยด้วยค่ะ เราจะใส่แป้งทอดกรอบไปนิดนึงนะคะ ร้อยแล้วนะคะ เราจะใส่แป้งทอดกรอบไปนิดนึงนะคะ เมนูวันหยุดค่ะ ร้อยแล้วนะคะ เริ่มเหลืองแล้วจ้าเพื่อนๆ สามชั้นทอดน้ำปลากินกับข้าวสวย หรือข้าวเหนียวก็อร่อยนะคะ เข้ากันมากเลยค่ะ สามชั้นทอดน้ำปลากินกับข้าวสวย หรือข้าวเหนียวก็อร่อยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาเข้าครัวอีกแล้วนะคะ ได้เมนูสามชั้นทอดน้ำปลาค่ะ สามชั้นเราก็หมักเรียบร้อย สามชั้นทอดน้ำปลากินกับข้าวสวย หรือข้าวเหนียวก็อร่อยนะคะร้อยแล้วนะคะ เข้ากันมากเลยค่ะ ร้อยแล้วนะคะ อร่อยด้วยค่ะ ร้อยแล้วนะคะ เข้ากันมากเลยค่ะ สามชั้นทอดน้ำปลากินกับข้าวสวย หรือข้าวเหนียวก็อร่อยนะคะ เมนูวันหยุดค่ะ ทอดสามชั้นก็ดีอย่างเราได้น้ำมันจากสามชั้นด้วยนะคะ สามชั้นทอดน้ำปลากินกับข้าวสวย หรือข้าวเหนียวก็อร่อยนะคะ ตอนนี้สามชั้นเราเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วนะคะ ทอดสามชั้นก็ดีจ้ะเราได้น้ำมันจากสามชั้นด้วยนะคะ เริ่มเหลืองแล้วจ้าเพื่อนๆ